สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับวันนี้ทางร้านเราก็มีโปรโมชั่นนะครับ ยาง ดีๆเด็ดๆนะครับยางซิ่งนะครับที่เป็นกระแสนะตอนนี้นะครับมาให้เลือกชมนะครับมาให้พิจารณานะครับว่าจะใส่ไซส์ไหนหรือว่ามาเปรียบเทียบให้ ทุกๆท่านดูนะครับว่าแต่ละขนาดนะครับว่าความสวยลายยางจะประมาณไหนนะครับเดี๋ยวตามมาชม พร้อมกันเลยครับว่ามียี่ห้อไหนแล้วก็ซีรีส์ยางอะไร ก็ตามผมมาชมเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีลายยางนะครับมาให้ชมนะครับสิบชุดนะครับ เดี๋ยวตามมาดูเลยนะครับว่าลายยางที่กำลังฮิตกำลังเป็นเทรนด์นะอยู่ตอนนี้มีลายยางอะไรบ้างครับตามมาชมครับก็ซีรีส์ยางอะไรขนาดเท่าไหร่เดี๋ยวมาชมเลยครับ อ่าก็ชุดแรกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอ่ายี่ห้อซูแม็กนะครับ ซูแม็กขนาดนะครับด้านหน้าครับด้านหน้ากว้างนะครับสองหกห้าสามห้านะครับอันนี้คืออ่าคู่หน้านะครับส่วนคู่หลังนะครับคู่หลังทางทางเลยนะครับสำหรับท่านที่ชอบทางทางนะครับ อ่าสามหนึ่งห้าสามศูนย์ อาร์ สิบแปดนะครับอ่าชุดนี้นะครับชอบทางทางแบบนี้ครับก็ติดต่อร้านก้องล้อซิ่งมาได้เลยนะครับหรือว่าสนใจจะมาดูอ่าลายยางครับก็เรียนเชิญที่ร้านเลยนะครับพิกัดอ่าบางทรายอำเภอเมืองชลบุรีนะครับ อ่าก็ชุดต่อไปนะครับตัวนี้เป็นอ่ายางไทแองเกิลนะครับตัวนี้ก็มีมาสามชุดนะครับผมไทแองเกิลสามชุด สองสามห้าสี่ศูนย์นะครับทั้งสิบสองเส้นนะครับตัวนี้จะเป็นอ่า ยางยางบางครับตัวนี้ยางบาง ส่วนตัวถัดมานะครับ อ่าอันนี้ลายสวยครับเด็ดมากเลยครับเด็ดมากเลยนะครับตัวนี้ เนสนะครับก็อ่ายางเนสนะครับคู่หน้านี่เป็นสองหกห้าสี่ศูนย์นะครับอ่าคู่หน้านะครับคู่หน้าสองหกห้าสี่ศูนย์แล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นสองเก้าห้าทับสามห้านะครับ ก็ สวยๆเลยนะครับชุดนี้บอกไว้เลยครับสวยยางหนึบครับ แล้วก็อีกชุดอ่าที่เด็ดนะครับผมก็ เป็นซูแม็กเช่นเดียวกันครับอ่าลาย เอ ดี ศูนย์แปดนะครับ ก็ด้านหน้าก็ยังเป็นอ่าความกว้างที่สองหกห้าสามห้า อาร์ สิบแปดนะครับอ่าคู่หน้าเนาะส่วนคู่หลังนะครับ คู่หลังก็จะเป็นอ่าสอง เก้าห้าทับสามห้าครับ ตัวนี้ก็จะไซส์ขนาดเดียวกันกับยางแนทนะครับตัวนี้ซูแม็กนะครับส่วนราคานะครับราคาก็ซูแม็กถูกกว่านะครับตัวตัวนี้ก็ราคาหมื่นนิดๆนะครับส่วนของยางแนทนะครับหมื่นนิดๆตัวนี้ก็ สองหกห้าสามห้าคู่หลังก็จะเป็นสองเก้าห้าสามห้านะครับสำหรับเจ้าซูแม็กนะครับก็อีกอีกชุดหนึ่งก็ อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับก็จะเป็นอ่า Goodlight นะครับ Goodlight ตัวนี้ก็จะสองสามห้าสี่ห้านะครับสิบแปดนะครับ คู่หน้า ส่วนคู่หลังก็จะเป็นสองหกห้าทับสี่ศูนย์ อาร์ สิบแปดนะครับตัวนี้ก็จะอ่า ไซส์นะครับจะใหญ่กว่า Triangle มาอีกสักขั้นหนึ่งนะครับ ใหญ่กว่า Triangle นะครับ ก็ประมาณนี้ครับส่วนตัวที่เด็ดนะครับตัวที่เด็ดก็จะเป็นในส่วนของอ่า Hero Dax นะครับส่วน Hero Dax นะก็จะเป็นยางแข่งนะครับอ่ายาง ยาง slick ยางหนึบๆเลยนะครับอ่าสวยๆเลยนะครับยางหนึบๆครับ Hero Dax นะครับอ่าคู่นี้ก็ราคาหลักพันครับคู่นี้ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามมาทางเฟซหรือทางไลน์ทางช่องทาง YouTube ของร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีได้เลยนะครับ ก็อยากได้ยายางยี่ห้ออะไรขนาดเท่าไหร่นะครับสอบถามราคากันมาได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวพามาชมอีกรอบนะครับส่วนเดี๋ยวนี้ก็คือ Hero Dax นะครับตัวนี้ Goodlight นะครับ ตัวนี้ก็จะมาเป็นสอง สองชุดนะครับก็คือยี่ห้อ ยี่ห้อตัวเนี้ยเอามาสองชุดนะครับขนาดก็เหมือนกันครับสองชุด แล้วก็อ่าสองหกสามห้าสามหนึ่งห้าสามศูนย์อันนี้ก็มาสองคู่นะครับสองชุดนะครับพูดผิดสองสองชุดก็ส่วนอ่ายางแนทนี่มาหนึ่งชุดนะครับ ยางซิ่งหนึบๆเลยนะครับ ส่วน Triangle มาสามนะครับ Triangle มาสามนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับอ่าร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับท่านใดที่สนใจแม็กยางนะครับก็มีแผนที่จะเปลี่ยนอ่าล้อยางอ่าช่วงกลับบ้านปีใหม่ครับก็เรียนเชิญมาใช้บริการร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีได้เลยนะครับก็ตอนนี้เราสต็อกยางให้เพื่อให้ทุกท่านนะครับมาเปรียบเทียบลายยางนะครับ ก็ถูกใจลายไหน หรือยังไงก็ ติดต่อมาได้นะครับถือว่า จะมี ยางที่นอกเหนือจากทางร้านเรามีนะครับเราก็ยินดีนะครับให้บริการใส่ถ่วงให้ฟรีนะครับก็ข้างบนนี้ก็เป็นซูแม็กนะครับรถเก๋งรถกระบะนะครับ ดีเซนติอ่าประมาณนี้ครับผม ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับยินดีให้บริการครับแม็กยางราคาถูกนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ